ในคลิปที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนรูป ผมเชื่อว่าคลิปนี้ทุกคนสนุกนะฮะ ผมมาให้ทำให้ดูก่อนเลยว่าเวลาถ้าเราจะให้ มีกรอบสีฟ้าขึ้นเราแตะตรงแก้ไขข้างล่างเนี่ยนะครับ นะฮะซึ่งก็จริงๆแล้วก็จะมีรูปเฟืองให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวผมใส่รูปเฟืองให้ด้วยนะครับ ก็มาแตะปุ๊บมันจะขึ้นกรอบสีฟ้าเราก็แตะมาที่กรอบสีฟ้าแล้วก็เลือกรูปนะครับอันนี้เป็นภาพนำรูปแรกเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นรูปร้านของเราหรือว่ารายการอาหารหรือภาพเด่นๆของเราเนี่ยนะครับจริงๆ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะเลือกนะครับผมเอาภาพง่ายๆแล้วกันนะครับจะเป็นรูปร้านหรือว่ารูปสินค้าอะไรก็ ใส่ไปแล้วแต่ชอบเลยนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะมีความสดใสแล้วครับของภาพนี้นะครับส่วนภาพของผู้หญิงคนนี้นะครับเป็นนางแบบที่ผมเคยจ้างสมัยก่อนแล้วก็แตะมานะครับ ก็มาเลือกรูป ก็มาใส่รูปอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับอันนี้ไปดึงรูปเข้ามาต้องขอขอบคุณนะครับขอเอามาใช้ตรงนี้นะครับก็กดบันทึกเพื่อเป็น demo ให้เห็นไหมครับซึ่งคุณคิดว่าจะเป็นรูปเขาหรือรูปคุณดีล่ะ คุณจะใส่ชื่อหรือข้อความโปรโมตต่างๆตรงนี้นะครับผมบอกว่าไม่เกิน2บรรทัดคิดดูครับถ้ามันเกินเนี่ย คุณจะเอาไปทำไมให้มันรกนะฮะคนที่เขาดูเขาจะบอกไม่เห็นสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้ภาพสำคัญคือ4ภาพนี้แต่จริงๆแล้วนะครับสำคัญที่3ภาพแรกเพราะ3ภาพแรกถ้าคุณเปลี่ยน มันจะไปโชว์เลยนะครับ เหมือนกับว่าเวลาเขาเปิดเจอร้านคุณเนี่ย นะครับเขาจะรู้ว่าคุณขายอะไรเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณใส่รูปที่มันมองไม่ออกว่าคุณขายอะไรเนี่ย นะฮะอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างว่าเอาเราเป็น breakfast แล้วกันขายอาหารเช้า นะครับ ภาพทั้ง3ภาพแรกนะครับมันจะไปโชว์ใน directory นะครับ อันนี้นะครับสมมุติว่านี่เราขายอาหารเช้านะครับ หรือว่าภาพที่3นะครับเราก็มาเลือกรูปนะครับ เราก็มา ขายอาหารเช้า นะครับ ภาพที่4เนี่ยไม่ไปโชว์ใน directory แต่มันโชว์หน้านามบัตรก็ต้องเอาภาพที่ดีเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นภาพเจ้าของนะครับถึงแม้ว่าจะสวยจะหล่อก็ไม่ต้องนะครับมันผิดที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมโชว์ให้ดูนะครับผมโชว์ให้ดู สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ไปที่แอปชุมชนนะ นี่คือแพลตฟอร์มของเรานะครับแอปชุมชนเนี่ยนะครับสมมุติว่าคุณ อยู่ หมู่บ้านนะครับผมยกตัวอย่างว่าหมู่บ้านสีชัยทองแล้วกันนะครับ แล้วคุณก็มาดูว่าอ๋อคุณขายอะไร นะครับก็มาดูว่าตรงนี้นะฮะ มื้อนี้กินอะไรดีอาหารที่เป็นมื้อเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนนะครับ อาจจะเรียกว่า อาหารหนักละกันเป็นมื้อ ส่วนบางอันข้างล่างเนี่ยนะครับก็เป็นหาของอร่อยเห็นไหมมันจะมีทั้งเครื่องดื่มของทานเล่นลูกตาลอะไรเนี่ย เมื่อกี้ผมลองสมัครแล้วก็เอามาไว้ตรง หาของอร่อยนะครับ แต่พอดีตอนยกตัวอย่างบอก breakfast นะครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่เราว่าเราจะอยากจะอยู่หมวดไหนนะครับ เห็นไหมครับ3รูปแรกสำคัญ เพราะมันมาโชว์ตรงนี้ไงฮะ เวลาโชว์ตรงนี้เนี่ย ถ้าเขาจะดูหน้าร้านเราว่าเงื่อนไขจะส่งยังไงอะไรเขาก็มาดูตรงนี้ใช่ไหมครับ ดูหน้าร้าน แต่ถ้าเขาจะดูโอ้โหรายการคุณมีตั้ง 20 รายการ เขามาแตะที่เมนูนะครับ ส่วนเรื่องแตะเมนูเดี๋ยวเราไปพูดการเปลี่ยนรูปอาหารในคลิปต่อไป ส่วนเรานี้เรากลับไปหน้าร้านของเราก่อน เห็นไหมครับ เรากลับมาหน้าร้านแล้วเราเปลี่ยนรูปตรงนี้ เราเข้าใจแล้วเปลี่ยนรูปตรงนี้ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือรูปของ ตัว QR code อันนี้ เรื่องเปลี่ยนรูปเนี่ยมันเป็นเรื่องสนุกนะครับ มันเป็นเรื่องสนุก เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนสำคัญของรูปก็คือคุณต้องถ่ายรูปให้สวย สวยพอสมควรนะครับ คือเดี๋ยวนี้ ความคุ้นชินก็คือขอให้เห็นอาหารที่น่ากินชัดๆ เราจะสังเกตว่าบางทีเราไปยืนอยู่ในบางที่เนี่ยนะครับ เราไม่อยากกินหรอก แต่เวลาที่มาเจอนะครับที่เป็นรูปแล้วเนี่ยเราสั่งเลยนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้เห็นทุกอย่างถูกไหมครับ เราไม่ได้เห็นองค์ประกอบของร้าน ไม่ได้เห็นหน้าตาคนทำ นะฮะ เพราะฉะนั้น ภาพนี้ทำให้คุณขายดี ส่วนเรื่องการโปรโมท เดี๋ยวผมมีคลิปเล่าให้ฟังว่าเราทำการตลาดให้คุณเนี่ย คุณแค่สมัครเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์ม แต่ต้องทำแอปให้สวยด้วยนะ เพราะว่าถ้าใครไม่ใส่รูปไม่ใส่ข้อความผมจะ delete ทิ้งนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ